คุณแม่ขอนะ ไม่ต้องมายุ่งกับคุณแม่เลยหนูรู้แม่รู้ว่าคุณหนูเชื่อง แม่ทานข้าวต้ม ข้าวต้มที่มีแต่น้ำแห้ง ข้าวต้ม สวัสดีนะคะ ทำไมมีสีเขียวขึ้น ไม่เข้าใจ สวัสดีค่ะ ใส่พริกไทยหน่อยเนาะ ไม่ค่อยสบายค่ะทานข้าวต้ม ข้าวต้มที่ไม่มีน้ำ มันแห้งแล้วค่ะ มันแห้งค่ะมันแห้ง มันแห้งค่ะมันแห้ง มันแห้งค่ะ มันแห้งค่ะ เป็นของกินฉันเลย เลยนะ ไปไหนกันหมดคะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทำไฮไลท์ไว้ดูย้อนหลังนะคะ ชอบแบบนี้ค่ะ ข้าวต้มค่ะ ต้มนะคะ ผมแห้ง สวัสดีนะคะ คุณหนึ่ง <laughs> มาหนึ่งคน <laughs> ดีใจที่สุดเลยค่ะ ทุกวันนี้3คนก็ดีใจแล้วค่ะ ทานข้าวต้มด้วยกันนะคะ น้ำแห้งหมดแล้วค่ะ ไม่เอา อย่ายุ่งสิลูก เพิ่งให้ข้าวหนูไปเมื่อกี้เนี้ย จะต้องหวีผมให้เขาก่อน จุนจ้าน ต้องหวีผมให้เขาก่อนนั่งลงสิคะนั่งลงอย่าประเจิดประเจ้อลูก บางทีของจะเข้ามาในชามแม่น่ะขนเขินน่ะ บางทีเดินข้ามเลยอ่ะเธอไปสิคะนั่งสิคะคุณหนูขาอ๋อกลัวฟ้าเหรอกลัวเสียงเหรอ ต้องได้ยินอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเทศกาล ไว้ จะมาจุ๊บปากฉัน นั่งลง นั่งลง โอ้ ดื้อจริงๆเลยอ่ะจะกินข้าวกินอะไรตัวเองก็กินแล้วอ่ะ เข้าปากเข้ามาในนี้ ตัวเองสะอาดก็จริงอะแต่ว่าของคนกับของแมวมันไม่เหมือนกัน ฉันยังไม่กินข้าวของเธอเลย ทะเลาะกับแมว เป็นประจำ สวัสดีนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ ข้าวต้มที่น้ำมันแห้งแล้วอะ ข้าวต้มจะให้อร่อยชอบกินแบบใส่กุ้งแห้งอ่ะใส่กุ้งแห้งอ่ะ <laughs> มันจะหอมหอม น้ำมันจะหวานดี <laughs> ไม่ได้ใส่ผักนะคะ เออรสผักไม่มา ต้องตีอ่ะเคยตัว อ้าว จุ้งจุ้งจุ้ง ก็ให้แล้วไงคะนี่ไง ไม่พอใจอ่ะ กินในชามแม่ไม่อยากกินในชามแม่ วันนี้วันสุดท้ายของปีนะคะมาคุยกันหน่อยเฮ้ยมาส่งท้ายกันหน่อย ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวดู